ออกแบบลายเซ็นเซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับดวงชะตาประจำเดือน ตุลาคม 2564 นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าเดือนตุลาคมนั้นดาวศุกร์ก็ได้ขยับย้ายมาทับลัคนาราศีตุลเป็นที่เรียบร้อย ย้ายมาวันที่ 3มั้งนะฮะ3ตุลาคมย้ายมาทับลัคนาราศีตุล แล้วก็มีดาวไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับ2ดวงด้วยกันคือดาวอาทิตย์และดาวอังคาร จึงเป็นเดือนที่นะครับช่วงกลางๆเดือนเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิก จะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานค่อนข้างจะมาก ดาวการงานไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรู ดาวการงานไปอยู่กับดาวคู่ศัตรู นะครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกศิลอันพลน้อยที่คุณต้องแก้ปัญหาไปนะครับ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็หมายความว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าต้องดีลกับชาวต่างชาติอันนั้นก็ถือว่าโอเคนะหยวนหยวนไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนัก เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานที่โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั้นถ้าเป็นการติดต่อกับคนทางไกลกลับถือว่าดีแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ไปเล็งกับมฤตยูก็หมายถึงเรื่องของทางไกลเรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภะ นะแต่ย้ายก็นู่นน่ะไปปลายเดือนตุลาคมแล้วฉะนั้นภาพโดยรวมทั้งหมดในเดือนตุลาคมการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิก ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับยังไม่ต้องมีอะไรไปวิตกกังวลหรือไม่สบายใจในเรื่องของการเงินมันจะมีอยู่แค่ช่วงเดียวคือวันที่16ถึง20 16ถึง20นะชาวลัคนาราศีพิจิกทำอะไรเรื่องการเงินการทองจะต้องรอบคอบ ต้องดูให้ดีนะครับอย่าให้ผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินของตัวคุณเองหรือว่าในส่วนของการเงินที่คุณจะต้องดูแล ก็ตาม นะครับอาจจะหมายถึงบางคนอาจจะทำงานที่ต้องดูแลเกี่ยวเรื่องการเงินของบริษัท บางคนทำงานธนาคาร บางคนทำงานกึ่งเซลล์แล้วมีการรับเงินจากลูกค้ามาแล้วต้องเข้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามยกตัวอย่างให้คุณมองเห็นภาพแบบว่าระวังเรื่องเงินนิดนึงในช่วง16ถึง20นะ 1-5 นะครับเป็น5วันที่ไม่ค่อยดีนักวิตกกังวลไม่สบายใจปริวิตกมีเรื่องทุกข์ใจหงุดหงิดใจเรื่องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะไม่ค่อย happy นัก 1-5 6-10 ก็โอเคขึ้นสบายใจขึ้นแต่เป็นช่วงที่คุณจะต้องกระตือรือร้นในเรื่องของงานอย่างมาก 11-15 นะครับเป็นช่วงที่การเงินการทองจะขยับดีถ้าจะเจรจาอะไรในเดือนตุลาคม 11-15 ให้เจรจาในช่วงนี้ นะ พอมา 16-20 ก็กลับที่จะพลิกกลับต้องกลับมาระมัดระวังเรื่องของการเงินอีกแล้ว นะครับพอไปถึงประมาณ21 ถึง 31 ช่วงนั้นก็งานก็เยอะหรืออาจจะต้องมีเดินทางบ่อย นะเพราะเรื่องของงานก็ได้นะผมพยายามที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่างานจะเยอะนะครับและเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาทั้งสิ้นส่วนใหญ่จะต้องเป็นงานแก้ปัญหาจุกจิก งานเก่าปัญหาเก่าๆที่มันเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันใครอาจจะเป็นคนอื่นทำไว้ก็ได้แล้วเราต้องมาคอยแก้ไขให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้นนี่แหละคือชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนในเรื่องของคู่ครองเรื่องความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับลักนะครับแม้ว่าได้ตำแหน่งเป็นปะ นะครับแต่ว่าดาวราหูก็ยังคงเล็งลัคนาได้องค์เกณฑ์ได้กีตาเกณฑ์ คนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วความรักยังไปได้ดีนะครับ ยังเอาใจใส่ดูแลกันดีมันจะมีแต่เพียงตัวเราเท่านั้นแหละที่บางครั้งแล้วอาจจะมีอะไรที่ไปคิดเอาเองและทำให้ตัวเองจุกจิกใจไม่สบายใจแต่พยายามมองข้ามไปนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าตัวดาวเจ้าเรือนคู่มาทับลักเนี่ยมันก็หมายความถึงดาวคู่มาอยู่กับตัวเราเองอาจจะอยากให้เขา เจอกับเราบ่อยๆก็ได้หรือว่าเราอยากจะเจอกับเขาบ่อยๆก็ได้ แล้วศุกร์ไปเล็งกับราหูเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอารมณ์ทางเพศนั้นพลุ่งพล่านทีเดียวโอ้โห ราหูกับศุกร์นี่ถือว่าเป็นตำนานเลยครับไม่ว่าจะโยกกัน โยกนั่นหมายถึงดาวมันโยกกันนะอย่าไปคิดอะไร <laughs> นะฮะหมายถึงว่าดาวมันโยกกันหรือว่าเล็งกันเงี้ยส่องแสงถึงกันอย่างเงี้ย ส่งผลทั้งนั้นแหละนะครับพิจิกก็จะมีความปรารถนาทางเพศค่อนข้างจะมากหน่อยนะ นะส่วนคนที่ยังโสด นะครับจะมีคนมาหมายปองมาชอบ นะแล้วก็เป็นความชอบกันในลักษณะที่ เหมือนกับเห็นเรา สวยหรือเห็นเราหล่อมีเซ็กเอพิลอะไรประมาณนั้นแหละนะไปดูเอาเถอะนะในเดือนตุลาคมนะโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล